Hey boy, take a look at me. Let me dirty up your mind.
และตอนนี้นะคะเอมมี่ก็อยู่กับน้องแอมมี่แล้วนะคะนี่เลยค่ะให้แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะแอมมี่นะคะ
สัดส่วนค่ะ
38 24 36
38เหรอ เห็นไหมบอกแล้วให้ลงผิดเล่ม เล่ม 36เนี่ยต้องให้เอมมี่แล้วเล่ม 38เนี่ยต้องให้น้อง เพราะว่ามันเป็นตามขนาด 38 จริงๆเหรอทำไมมันมโหฬารขนาดนั้นน่ะ
ก็รอบตัวเล็กแต่ว่าเป็นคนที่หน้าอกใหญ่
โอ้นึกว่าแช่น้ำแล้วมันขยายได้
ปอดบวม
เมื่อกี้เอมมี่แบบว่าไปแอบถ่ายรูปมาด้วย สวยเซ็กซี่มากเลยอะ
เออ แต่ว่าเขาบอกว่าหนูเป็นคนตัวเล็กแต่พอถ่ายรูปมาแบบดูยาว
สะบึมมาก พอเลข 38 นี่แหละค่ะ มันทำให้ดูแบบมหากาฬมากเลย อันนี้เป็นการถ่ายบิกินี่ครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ ส่วนมากก็จะถ่ายเป็นนิตยสารแล้วก็ส่วนมากก็เป็นชุดเซ็กซี่มากกว่า
เป็นชุดเซ็กซี่ แต่ครั้งนี้เป็นบิกินี่ที่เอ็กที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
สุดๆค่ะ
สุดๆเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่
แล้วมา cast ที่นี่ได้ยังไงอะมา cast A'Lure ได้ไง
อ๋อก็คือมีพี่ที่เคยมา cast อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกต่อมาเราก็เลยแบบว่าเออลองมา cast ดู
อ๋อ ก็ชักจูงกันมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วตอนมา cast นี่เจอพี่โจบกหรือเปล่า
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอเจอคนอื่น
ใช่ เจอพี่เล็กคนเดียว
เจอพี่เล็กคนเดียว แล้วเป็นยังไงคะ พอรู้ผลว่า เอ้ย น้องแอมมี่เนี่ยได้มาถ่าย A'Lure รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตกใจอะค่ะเพราะว่า cast ไปไม่ถึงเดือนก็โดนติดต่อกลับเลย
นี่เพราะ 38 อีกแล้ว คุณผู้ชม เอมี่ขอย้ำเลขนี้นะคะ ใครหาเลขไม่ได้เลขนี้แหละ งวดนี้ถูกแน่นอนเนาะแล้วทำงานกับพี่โจ้เป็นไง เหนื่อยไหม ยากไหม โหดไหม พูดได้ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวพี่มดดูดเสียง
โหดไหมอะคะ
<laughs> โหดไหม
ก็ไม่โหดนะแต่ว่าจะจริงจังกับงานคืองานก็คือแบบว่าจะต้องเป๊ะอย่างที่เขาบอกจะต้องแบบว่า
จริงจังกับงาน อ๋อต้องโพสแบบนี้
ต้องไปทางนี้ต้องอย่างนี้นะใช่จะเป๊ะกับเรื่องงานมากกว่าแต่พอช่วงพักปั๊บเขาก็ปล่อยตามอัธยาศัย
อ๋อ ใช่ไหม แล้วตอนที่เขาโทรไปบอกว่าเราเนี่ยได้มาเป็นนางแบบใน A'Lure Magazine รู้ไหมว่าตอนนั้นต้องถ่ายเซตที่เปียกแฉะแบบนี้เนี่ย รู้ไหม
ตอนแรกยังไม่รู้แล้วพอหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ที่เขาโทรกลับมาใหม่ เปียกได้นะได้ค่ะ
แสดงว่าเปียกแล้วโอเค
เหมือนรู้สึกว่าเราเป็นกระเทยหรือเปล่า
<laughs> ทำไมอะ
พอเปียกแล้วแบบว่าอาจจะแบบร่างผู้ชายออกอะไรอย่างงี้
ทำไมอะ อ๋อก็คือมั่นใจใช่ไหม
ใช
แต่เป็นคน่ที่เปียกแล้วยังสวยอยู่ อันนี้ยอมรับนะ เมื่อกี้ถ่ายไปทั้งหมด 4 เซตใช่ไหม
ค่ะ
ชอบเซตไหนมากที่สุด
เป็น น่าเป็นชุดสีชมพูที่เป็นซีทู
เป็นซีทรูก็คือข้างในเป็นสีชมพู
ใช่ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเซตที่สามอะ
เป็น อ๋อ นึกออกแล้ว ก็คือข้างนอกเป็นแบบซีทรู ข้างในก็เห็น
เป็นเหมือนยกทรงแลู้วก็เป็นซีทรู
สีชมพ โอ้ยนึกไม่ออกต้องซื้อแล้วล่ะเล่ม36
ยังไงก็ต้องติดตามชมกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วเมื่อกี้แอบเห็นตัวเล็กหุ่นดีมากมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงอะ
แต่ก่อนบอกเลยว่าเคยหนัก68 ได้นะ
ฮะ หนัก68เลยเหรอ
ใช่สำหรับแบบใครที่แบบว่าอ้วนแล้วอยากจะผอมอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่า
อ๋อ อ๋อ มันอยู่ที่อะไรอะ
กินน้อยหรืออะไรอย่างนี้แล้วเราจะผอมได้บางคนมันแบบกรรมพันธุ์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าคือเราไม่พึ่งยาลดความอ้วนนะคะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าอันตรายมาก
อ่าอ่า อ่า ใช่ใช่ แล้วทำยังไงอะทำยังไงให้เหลือเท่านี้อะ
คือเราจะกินอาหารที่แบบว่าเป็นเวลาแล้วก็
อ๋อ
ถามว่ากินจุกจิกไหมกินแต่ว่าเราต้องเลือกกินที่แบบว่าคือไม่ใช่กินแบบกินทุกวันนะหนึ่งอาทิตย์คือแบบว่า
อืม อ๋อ ต้องมีวันลดบ้างอะไรอย่างนี้เหรอ
เอาแบบ ใช่ก็คือไม่ตามใจปากเกินไป
อืม อ
ประมาณนั้นแล้วก็ออกกำลังกาย
ื ม อ๋อ
ไม่ใช่แบบออกแบบวิ่งอะไรอย่างนี้หนักๆใช่
เป็นบ้าเป็นหลังแต่ว่าค่อยๆออกทุกวัน
ใช่ใจเย็นๆกับการลด
โอ้ยใช้เวลานานไหมอะกว่าจะลดได้ขนาดนี้อะ
เดือนนะ
3 เดือน
ใช่
จาก68เหลือกี่โลคะ
เหลือตอนนี้41
เฮ้ย
41นี่ตอนนั้นนี่คือ68นี่ยังไม่มี38ด้วยนะ
จริงเหรอ
ยังไม่มีตรงนี้นะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ขึ้นมานี่คือรวมกับไอ้อยู่ตรงนี้แล้วด้วย38
โปรดิวของเราก็เริ่มมีความหวังแล้วนะคะ1 เดือนผอมได้ขนาดนี้นะ แล้วสวยเซ็กซี่หุ่นดีขนาดนี้ตอนนี้มีเจ้าของหัวใจแล้วหรือยัง
ตอนนี้อะค่ะก็ มีคนเข้ามาคุย
เอ้ยไม่มีแฟนเหรอ
อ่า ยัง
อ๋อมีกี่สายตอนนี้มีกี่คน
ไม่นับได้ปะ
ในไลน์มันต้องมีหลายคนฉันรู้นะเดี๋ยวนี้มันมีกี่คน
<laughs> ก็
หรือ
คนสองคน
โอ้ยนึกว่าเป็นกรุ๊ปคือมีแค่คนสองคน
ใช่เพราะว่าบางทีก็จะแบบว่ามีลูกค้าบ้างลูกค้าก็คือแบบว่า
อ๋อ ลูกค้าคือ
ติดต่องาน
อ๋อพวก organizer event มาจีบๆหน่อยๆ
แล้วก็แอบแนวแบบ มาหยอดมาหยอดถ้าได้ก็ดีอะไรอย่างนี้
อะไรแบบนี้ได้อะไรจากการถ่าย Allure ครั้งนี้บ้างคะ
ครั้งนี้อะค่ะก็ได้เห็นการทำงานเป็นทีมที่แบบว่า
อืม อืม
เหมือนแบบเป็นกลุ่มใหญ่แต่ว่าพี่เขาสามารถแบ่งกลุ่มให้ออกมาแบบเหมือนตอนที่เราถ่ายอยู่คนที่ไม่เกี่ยวออกก่อนเพราะว่าบางคนเขาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ
อ่า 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 อ๋อเราก็เขินเนอะเออพี่เข้าใจ
ใช่
พี่ก็เป็น
ได้แบบ แบ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพี่ยังอายอยู่เหรอ
เออโอ้ย อายสินะแหมนี่รู้ไหมว่าฉันถ่ายเล่มหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้โหย
เมื่อ36 เดือนที่แล้วนานมากนะ
ความรู้สึกเหมือนกับรุ่นบุกเบิกยังไงก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> มันใช่เลยล่ะคนพูดคำนี้บ่อยมากนะแล้วไงต่อได้บทเรียนอะไรบ้าง
ก็เหมือนกับ ได้รู้ว่าการทำงานตรงนี้นะคะก็คือเราไม่รู้ว่าเราไม่เคยถ่ายกับ
อืม ค่ะ อืม
alure
ใช่
ก็จะบอกว่าคือเรารู้ว่าแบบ ต้องโหดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องโหดใช่ไหมต้องแบบเครียด
ต้องแบบเครียดต้องเคร่งแน่เลยเพราะว่าเขาก็เป็นหนังสือดังเนาะเออ่
อืม ใช
แล้วทีนี้
นี่เป็นไงล่ะ
พอเข้ามาตรงนี้คือทุกคนเป็นกันเองมาก
อ่
คือพี่เขาแบบดูแลดี
นี
แล้วก็
่ ค่ะ
ใส่เต็มที่เลยค่ะงาน
ก็คือว่าทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ดูจริงจังกับงานแต่ถึงเวลาก็เล่นด้วยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นไหมทีมงานของเรามันคุณภาพจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะก่อนจากกันไปนะก่อนที่จะให้น้องไปพักผ่อนเดี๋ยวให้น้องแอมมี่เนี่ยช่วยฝากผลงานกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จะฝากผลงานนะคะสำหรับ alure นะคะของเดือนมิถุนายนนะคะในเล่มที่36นะคะ
ค่ะ
ก็มีแอมด้วยนะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะแหมชื่อเหมือนกันหน้าตาก็สวยเหมือนกันด้วยนะแต่อย่างที่บอกอะถ้าเปียกไม่ใช่ปวกสิ <laughs> ถ้าเปียกฉันคงไม่สวยขนาดนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าช่วงหน้าอย่างเพิ่งหนีไปไหนนะคะก็ยังอยู่ใน A'Lure Behind ค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอมี่ให้น้องแอมมี่นะคะไปพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาใหม่ในช่วงหน้าค่ะ น้องแอมมี่ของเราสวย sexy มากๆเลยนะคะยิ่งเปียกน้ำนี่ยิ่งสวยมากเลยนางนอนเปียกน้ำจนปอดบวมไปหมดเลยอะคุณผู้ชมค่ะใครนะคะอยากจะเห็นน้องแอมมี่นะคะในหนังสือ Allure ของเราอย่าลืมค่ะซื้อได้เลยนะคะ Allure Magazine Volume 36 ค่ะใน 7-Eleven นะคะที่มี Books Mile มีจำหน่ายแน่นอนรวมถึงค่ะในเว็บไซต์ของเราค่ะ alure.mthai.com นะคะมีทุกเล่มจำหน่ายแน่นอนยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเรายังมีบริการดีๆที่มีรูปสวยๆอยู่ในนั้นนะคะก็คือบริการดอกจัน3369นั่นเองค่ะตอนนี้นะคะหมดเวลาของเอมี่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งต่อไปนะคะสาวคนไหนจะเป็นนางแบบสาวสวยของเราใน Allure Magazine นะคะก็ติดตามชมได้ใน A'Lure Behind ค่ะวันนี้นะคะเอมี่ขอทิ้งท้ายสวยๆด้วยเบื้องหน้างามๆของน้องเอมี่ตอนนี้เอมี่ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
Devil.